สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนำเสนอดับหลักร้อยสูตรที่สามนะครับหลักร้อยสูตรที่สามนะครับนะผมใช้สถิติตั้งต้นวันที่หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับหนึ่งเมษายนหกสี่มาเริ่มกันเลยนะ ยาวๆนะครับประมาณสิบสี่งวดด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอุ้ยสิบสองงวดเนี่ยนะครับ ปั๊บมาดูวันที่หนึ่งกันยาเลยแล้วกันนะครับมาดูวันที่หนึ่งกันยานะครับหนึ่งกันยานะครับ สูตรนะใช้หลักร้อยแค่ครั้งที่สองเท่านั้นหลักร้อยครั้งที่สองนะครับ หลักร้อยครั้งที่สอง นะครับหลักร้อยครั้งที่สองก็จะเป็น หก หก หกนะครับผมนะหลักร้อยครั้งที่สองได้เลขหกนะครับ นะเลขหกเป็นเลขดับออกสี่ เจ็ด ห้าหลักร้อยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับผมวันที่สิบหกกันยานะครับใช้หลักร้อยครั้งที่สองเท่านั้นนะครับก็คือเลขสามนะครับได้เลขสามเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ